พบกับรายการตามไปดูกับเวอร์ไวค่ะ
Samba, la samba des jours avec toi, la samba des jours avec toi.
สวัสดีค่ะ พบกับอันซินอีกครั้งกับรายการตามไปดูกับเวอร์ไวค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมรู้สึกบ้างไหมคะว่า อากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าบางบัวทองบ้านเราจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ก็ตามค่ะ ก็ยังมีตอนเช้าก็ยังมีโอกาสได้เห็นหมอก หมอกบ้าง ก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ วันนี้ซินก็เลยมีหนึ่งร้านดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อที่ให้เข้ากับช่วงบรรยากาศหนาวๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งทางร้านค่ะ ถึงจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้า ช่วงบ่ายช่วงเย็น จะเป็นที่อะไรที่น่านั่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากลมกลืนไปกับบรรยากาศได้ดีทีเดียวเลยค่ะ รวมไปถึงค่ะที่ร้านจะมีน้องม้าน่ารักน่ารักให้ผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะ เมนูอาหารก็มีมากมายให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารต่างประเทศก็จะเป็นสเต็กค่ะ สปาเกตตี้ สลัดต่างๆค่ะ รวมไปถึงอาหารไทยต่างๆก็มีเช่นกันค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ เหมาะกับฤดูหนาวก็คือ การที่เราต้องจิบชาร้อนๆ ให้เข้ากับบรรยากาศค่ะ ที่นี่ก็มีกาแฟสด มาเป็นเมนูเด็ดเหมือนกันค่ะ กับที่นี่เลยค่ะ ร้านบ้านดินเบดูอินค่ะ คุณผู้ชมอยากเห็นบรรยากาศข้างในหรือยังคะ งั้นเดี๋ยวตามซินเข้าไปพบกับเจ้าของข้างในเลยค่ะ ไปค่ะ
La
คุณผู้ชมคะตอนนี้ซินอยู่ในร้านแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ บรรยากาศดีอย่างที่ซินบอกหรือเปล่าเอ่ย ดูสิคะ ซินว่าโห เยี่ยมไปเลยใช่ไหมซินนัดกับเจ้าของร้านไปแล้วค่ะ อยู่ตรงข้างหน้านี่เอง เดี๋ยวไงเราเดินไปพบกันดีกว่า ใกล้ๆค่ะ นี่ไง เห็นไหม สวัสดีค่ะ
Cœur qui bat.
เดี๋ยวไง เราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่านะคะรบกวนนิดนึงไปค่ะ
ได้ครับผม เชิญทางนู้นเลยครับ
Des jours.
คุณผู้ชมคะตอนนี้ซินอยู่กับเจ้าของร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับผม
ยังไงเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวเองให้ซินรู้จักกับคุณผู้ชมรู้จักนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อไดอิมนะครับชื่อเล่นชื่ออิม
อ๋อ
ครับผม
งั้นขออนุญาตเรียกว่าคุณอิมแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
คุณอิมคะเปิดกิจการร้านบ้านเบดูอินตรงเนี้ย บ้านดินเบดูอินมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ ตั้งแต่เปิดมาจนถึงทุกวันนี้ก็เกือบเกือบปีแล้วล่ะครับ
ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้ว
สักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม แล้วอย่างงี้ feedback เป็นไงบ้างคะ
ก็ ก็ ก็ดีครับ มีผลตอบรับมา ลูกค้าที่แบบเพิ่งจะรู้จัก ลูกค้าใหม่ๆก็เข้ามาเรื่อยๆเหมือนจากทั้งแถบนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วจากคนที่อื่นก็มาเยอะเหมือนกัน
อืม แสดงว่า Social Network มีส่วนช่วยบ้างไหมคะในปัจจุบัน
ค่อนข้าง ค่อนข้างมากเลยครับ
มากเลย
ในเฟซบุ๊กนี่ลูกค้าที่มาจากทางเฟซนี่เยอะพอสมควร
งั้นแสดงว่าจะเป็นลูกค้าส่วนที่อยู่ไกลๆเสียมากกว่า
ใช่ครับ ส่วนมากจะมาจากแถบรามคำแหงบ้าง แถบหนองจอก อะไรพวกเนี้ยครับ
อืมแล้วนี่ไกลสุดมาจากไหนคะ
เท่าที่รู้มาจากภูเก็ตครับ <chuckles>
ภูเก็ตเลยโอ้โฮไปไกลถึงนู่นเลยอื้อฮือแสดงว่ารสชาติต้องเยี่ยมด้วยแน่ๆเลยใช่ไหมคะแสดงว่าคนมาไกลถึงขนาดนี้เลยอะ
ครับ <chuckles>
ซึ่งสงสัยค่ะว่าคำว่าเบดูอินคืออะไรคะ
เบดูอินนี้จริงๆมันเป็นชื่อของชนเผ่าหนึ่งของ
ค่ะ
ของอาหรับอะครับ
ค่ะ
คือเป็นเป็นชนเผ่าเป็นชนเผ่าสมัยก่อน
อื
แล้วที่เอามาตั้งชื่อตรงนี้ก็เพราะว่าเราทำร้านเป็นสไตล์แบบเป็นบ้านดินเป็นโซนคันทรีคันทรีแล้วก็มี
ม อ๋อ
มีมี
ม้าอ๋อมีน้องม้าด้วย
มีม้าให้ขี่มีบริการอะไรพวกนี้ด้วย ก็เลย
อืม
คิดชื่อที่มันน่าจะ match กันอะไรเงี้ยก็
น่าจะแมตช์กันก็เลยเป็นบ้านดินเบดูอิน
เป็นก็ ใช่ครับเป็นบ้านดินเบดูอิน
แล้วงี้มีน้องม้าทั้งหมดกี่ตัวคะตอนนี้
ตอนนี้มีสามตัวครับ
มีชื่อว่าอะไรบ้างคะ
มีมีชื่ออวันชื่อเมฆแล้วก็ตัวตัวที่มาล่าสุดตัวสีครีมครีมนั่นชื่อลาเต้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือแอบไปเห็นในเฟซบุ๊กมาว่ามีการขเอ่อให้ให้
มีโหวตให้ตั้งชื่อครับ
ชื่อด้วยอื้อฮือดีจังเลยค่ะแล้วอย่างงี้คืออยากรู้แล้วค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการทำกิจการอยู่ตรงไหนคะ
ครับผม ก็อ่าก็พอดีผมกับหุ้นส่วนอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
คือคุยกันพี่เขาก็อยากเปิดร้านผมก็อยากคือผมมีความคิดตั้งแต่แรกแล้วอยากทำร้านกาแฟอะไรเงี้ยแล้วจังหวะพี่เขาแบบว่าเขาก็อยาก
อืม ค่ะ
ไหนๆก็คือเขาเรียกว่าไงนะความคิดมันแมทกันแล้วใช่ไหม
แมตช์กันก็เลยอยากให้มารวมตัวกัน
ก็เลยมารวมตัวกันทำทำร่วมมือร่วมกันทำทำทำเป็นร้านนี้ขึ้นมา
ค่ะ แต่คือได้สถานที่นี้ก็คือทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยคะคือตามความจริงทำไมต้องเป็นบ้านดิน
คือแบบว่าจุดประสงค์หนึ่งเลยคือไม่อยากให้เหมือนที่อื่น
อย่างงี้นี่เอง
แล้วบรรยากาศบางทีอย่างเช่นตอนกลางวันถ้าแบบอากาศร้อนๆมากๆเนี่ยในบ้านดินนี่อุณหภูมิไม่ถึงสามสิบองศา
ค่ะ ก็คือจะค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยหนึ่ง
คือแบบ ค่อนข้างเย็นสบายแล้ววันไหนถ้ามีลมนี่ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ใช้ได้เลยครับ
อยู่นะโอ้โฮก็คือโปร่งๆก็คือพูดง่ายๆว่าอากาศค่อนข้างที่จะสดชื่นและโปร่งนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผม
บวกกับที่นี่ค่อนข้างทิวทัศน์ที่จะดีดีพอสมควรเลยเพราะว่ามีอาจจะมีทุ่งหญ้าที่ว่าให้ให้น้องมาวิ่งอยู่ข้างหลัง
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยดูเข้ากันเข้ากันได้ดีมากๆเลยด้วย
ครับผม
แล้วอนาคตข้างหน้าจะมีปรับปรุงให้มันดูสวยงามกว่านี้บ้างไหมคะดูเพราะว่ามันสวยมากๆเลยเพราะเป็นบ้านดิน
ก็มี <coughs> มีคนเสนอมาให้ทำเป็นรีสอร์ทด้วยแต่อันนี้ก็ยังคิดกันอยู่ยังไม่รู้จะทำหรือเปล่า
อืมก็คือต้องติดตามกันในอนาคตนั่นเอง
ครับผมแล้วก็ อาจจะมี อย่างเช่น ป้อนนมลูกแกะ อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
คือเป็น
อนาคตอาจจะมีน้อง
เป็น เป็นเป็นอะไรที่เป็น
มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
จะเป็นแบบคล้าย ๆ แบบเป็นอิเวนต์ อย่างเงี้ยเหรอคะ
อาใช่ครับ
ก็คืออาจจะมีป้อนนม ให้อาหาร อย่างเงี้ยครับโอ้
ครับผม
ดีค่ะดี ก็อาจจะเป็นกิจกรรม
กิจกรรมเล็ก
กิจกรรมหนึ่ง
ๆ บางทีแบบ ไม่ต้อง สมมุติอย่าง อย่างเช่น วันหยุดวันหยุดสุดสัปดาห์
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
บางคนไม่อยากจะไปเที่ยวไหนไกล ๆ มาที่นี่ก็ได้ครับ
เออ ใช่ค่ะ เพราะจะเห็นว่าแบบ ย เราก็อยู่ในบางบัวทองบ้านเราตรงนี้
ครับผม
ไม่ ไม่ต้องไปไกล ไปไกลไหน
ใช่ครับ
ยังมี ยังมีที่ที่ให้น่าเที่ยวไม่ต้องไปไกลถึง เอ่อ ถ้าสมมุติว่า อะ ใกล้ ๆ อยากไปสวนผึ้งแนว ๆ นี้ก็มาได้นะคะ
ครับ มีลูกค้าบอกบรรยากาศนี่พอ
ใช่ไหม?
ๆ กับเขาใหญ่เลย
อ
ผมก็ไม่รู้ว่าขนาดนั้นหรือเปล่านะ
ื ม ก็อาจจะพอ พอเหมือนค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันโล่งสบาย แล้วอย่างงี้จุดเด่นของร้านอยู่ตรงไหนคะ?
ก็จะเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียน แล้วก็สไตล์อาราเบียนด้วย ของสไตล์อาหรับ
อ๋อ ค่ะ
อย่างเช่น ถ้าอย่างสไตล์อิตาเลียนนี่ก็จะมีพวกสเต็ก
ค่ะ
มีสปาเกตตี อะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็มี มีอาหารเพื่อสุขภาพกับพวกสลัด
อ๋อ อาหารเพื่อสุขภาพเดี๋ยวนี้เขาฮิตเฮลทีกันนะคะ
สลัด เฮลทีครับ
กินอะไรที่เป็น มีประโยชน์ ที่นี่ก็มีเหมือนกัน
ครับผม
แล้วอย่างอาหรับนี่คือเป็นยังไงคะ เป็นประเภทไหนเอ่ย?
เด่น ๆ ที่สุดก็จะมีข้าวหมกสามสี
อืมแต่จริง
ครับ
ๆ แอบได้ยินมาว่าขายดีมาก
ก็ แต่ที่ร้านจะทำขายเฉพาะช่วงศุกร์ เสาร์ อาทิตย์เอง
ๆอาทิตย์อืม วันนี้เป็นวันธรรมดา ซิงก็เลยพลาดไป เพราะ เพราะบอกว่าเป็น ขายดีด้วย ก็เลยไม่ค่อยจะ
ครับผม
มา มาเร็วเค็มเร็ว ว่างั้นน่ะค่ะคุณผู้ชม ถ้าโชคดีก็ได้ทาน ใช่ไหม?
ถ้าอยาก ถ้าอยากมานั่งชิลจิบกาแฟก็ที่นี่ก็มีกาแฟสดเหมือนกันครับ
อืม คิดว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง ก็คือบ้านดินเนี่ยค่ะ ใช่ไหม
ครับผม
มาก ๆ เลยด้วย <chuckles> แล้วอย่างงี้คะ มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะที่ทำให้ลูกค้าติดใจมาใช้บริการ
ก็หลัก ๆ เราจะเน้นเรื่องคุณภาพ
คุณภาพค่ะ
ทั้งขั้นตอนการผลิตทุกอย่างอะครับ
อื
ตอน ทั้งตั้งแต่
ม
ตั้งแต่วัตถุดิบอะไรต่าง
ค่ะ
ๆ ก็คือจะใช้ของที่ ที่สดและได้มาตรฐาน
ทุกอย่างนี่คือเลือก เลือกคัดสรรเอง
คัดสรรเอง ทำเองทุกอย่างเลย
บริการเองด้วยไหมคะ?
บริการเองด้วย <chuckles>
อ๋อ เป็นการทำเองหมดเลย
ครับผม
แสดงว่า การบริการก็ต้องดีเยี่ยมเช่นกันไหมคะ?
ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง เพราะว่าทาง ทางเราก็คือส่วนมากจะไม่ได้จ้างใคร ทำกันเอง
อืม
สามคน
ก็คือเป็น สาม คนนี้คือเป็นยังไงคะ เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็น
เป็น เป็นญาติ เป็นญาติกันครับ
อ๋อก็คือเป็นธุรกิจภายในครอบครัวนั่นเอง
ครับผม
ก็คืออาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัย อย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ก็คือเราก็จะมีการปรับปรุงอยู่เสมอถูกต้องเปล่าคะ?
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
แล้วอย่างงี้มีลูกค้าประจำเยอะหรือยังคะตอนนี้?
ก็พอสมควรครับ
แต่เป็น เอ่อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระหว่างขาจรกับขาประจำ อันไหนจะเยอะกว่ากันอะคะ?
อืม เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดร้านมาส่วนมากขาจรจะเยอะ
อืม เพราะว่าดูจาก Social Network ด้วย
เพราะว่า ใช่ครับ
มาไกลถึงภูเก็ตก็มีมาแล้ว โอ้โฮ
แต่อันอันนั้นคือจังหวะเขาเขาขึ้นมากรุงเทพพอดี
เขามาพอดี ก็คือเขาอาจจะหาร้านอาหารที่ตรงใจเขา
ครับ
แล้วมาเจอพอดีเลย อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเราก็ต้องตอบโจทย์ให้เขาได้เหมือนกัน
ครับผม
แล้วอย่างงี้คือเมนูเด็ด ๆ ของร้านวันนี้มีอะไรมาแนะนำซินบ้างคะ
วันนี้เมนูที่จะมาแนะนำก็มีสเต็กเนื้อพริกไทยดำ
ค่ะ
แล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นสลัดทูน่า
ค่ะ
แล้วก็มีหนอนน้อยเบดูอินครับ
อืม ชื่อแปลกแฮะ มันต้องเป็นยังไง เดี๋ยวซินต้องติดตามแล้วมี
เดี๋ยวรอชมแล้วก็สุดท้ายเป็นทีเด็ดเลยก็เป็นเอ่ออกเป็ดรมควันซอสส้ม
อืม อันนี้ก็น่าทานมาก
ครับ
ๆ เลย เดี๋ยวไงคุณผู้ชมเริ่มอยากคิดเหมือนซินไหมคะว่าอยากจะชมแล้ว อยากจะเห็นแล้วว่าเป็นยังไง ซินเองก็อยากชิมแล้วค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามในช่วงหน้าเลยค่ะ สักครู่ค่ะ
Cœur qui bat. La samba, la samba des jours avec toi, la samba des jours.
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะเลสซิ่งบอยอะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้องเลสซิ่งบอย น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
คุณผู้ชมคะ เรากลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูตรงหน้าซินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไงให้คุณอิมค่ะ แนะนำแต่ละเมนูดีกว่าค่ะว่าชื่อว่าอะไรกันบ้างเนาะ
โอเคครับ
เริ่มจากเมนูตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็นสลัดทูน่าครับ
อืม ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำสลัด
เป็นสูตรแบบไหนคะ
เป็น เป็นไออิตาเลียนซันซานี่ครับ
อืม อิตาเลียน ตัวโน้น
อันนี้เป็นสเต็กเนื้อพริกไทยดำครับ
พริกไทยดำด้วย
ครับผม
ตรงนี้
ตรงกลางนี้เป็นอ่ามีชื่อว่าหนอนน้อยเบดูอินครับ
หนอนน้อยเบดูอิน ก็คือ
มันคือ
มันคืออะไรเอ่ย
มันคือเกี๊ยวลวกธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ
อ๋อ มันเกี๊ยวลวกธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาตรงรสชาติต้องลองชิมดูครับ
นั่นเอง อืม แล้วตรงซอสตรงนี้คะ เป็นซอสอะไรยังไงคะ
อันนี้เป็นซอสที่ผสมเองผสมเอง
อืม ก็คือเป็นสูตรของทางร้าน
ใช่ครับ
นั่นเอง แล้วตรงนี้คะ
อันนี้เป็นอ่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ
โบนาร่า ตรงนี้
ส่วนสุดท้ายนี่เป็นอกเป็ด
อะไรที่น่าทานมาก
อกเป็ดลมควันซอสส้มครับ
ๆ อืม อกเป็ดรมควันซอสส้มนั่นเอง
ครับผม
แต่สิ่งก่อนที่ซินจะชิมนะคะคุณผู้ชม คือซินไปอ่านเมนูรายรายการมา ก็คือเมนูอาหารมา ค่อนข้างที่เป็นเมนูที่มีทางร้านของทางร้านเองเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวยังไงให้คุณอิมค่ะ ลองบอกสักสองสามเมนูดีกว่าค่ะ ที่ว่าจะหาทานที่ไหนไม่ได้ ต้องที่นี่อย่างเดียว เป็นอะไรบ้างคะ
ก็มีซาโมซาครับ
ค่ะ
ซาโมซานี่ที่อื่นไม่มีแล้วฮะ <laughs> ไหน
เออใช่ แล้วก็
หายากพอสมควร
หาทานยากพอสมควรเนาะ
ครับผมมีมีข้าวผัดเบดูอิน
ข้าวผัดเบดูอินด้วย
เป็นอยากให้มาให้มาลองชิมเองแล้วกัน
อืม ก็คือจะมีเป็นของทางร้านที่เป็นเฉพาะเลย ก็รวมถึงตัว ตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ตัวนี้ด้วยครับ
หนอนน้อย อะไรนะคะ
หนอนน้อยเบดูอินครับ
หนอนน้อยเบดูอินนั่นเอง
ครับผม
งั้นขอ ขออนุญาตชิมเลยนะกันนะคะเดี๋ยวเริ่มจากเมนูตรงหน้าเสร็จเลย
โอเคครับ
เป็นคาโบนาร่านั่นเอง โอ้ยจะบอกว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรเหมือนซินไหมคะ ค่อนข้างอย่างที่บอกไหมคะว่าธรรมชาติมากๆเลย แล้วอย่างนี้น้องม้าที่อยู่ข้างหลังนี้เขานอนตรงนั้นเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาเข้าคอกครับ
อ๋อ ดึกๆหน่อยอะคะ
ปกติก็ต้องเข้าตอนเย็นนะ
อ๋อ แต่ตอนนี้อ๋อมันยังไม่ได้เข้าเลย
Pas de mon cœur qui bat.
มันจะบอกว่ามันเข้มข้นสมกับเป็นคาโบนาร่าจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าพอมันได้เอ่อออริกาโนช่วยก็จะยิ่งหอมเข้าไปใหญ่เลยตัวนี้ก็คือจะเสิร์ฟมาคู่กับมีเห็ดด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ มีเป็น เอ่อ เห็ดออรินจิครับ
อ๋อจริงๆเดี๋ยวนี้เขาชอบทานเห็ดกัน
ครับผม
อืมอร่อยมากๆเลยตัวนี้
ครับผม
อร่อยจริงค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีว่าซิมเป็นแฟนเป็นแฟนพันธุ์แท้คาโบนาร่าแค่ไหนร้านนี้ผ่านเลยค่ะสำหรับซินนะ อร่อยมากๆ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็น
เป็นสลัดทูน่าครับ
สลัดทูน่าดีกว่าตอนนี้ขอ ขออนุญาตเอาออกมานะคะ
อืม ของข้างล่างด้วย
ค่ะนะอย่างที่ซินบอกคุณผู้ชมเสมอเลยนะคะว่า การทานมะเขือเทศเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วยในการชะลอความแก่ได้ดีมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมทานกันเยอะๆสำหรับคนที่รักสวยรักงามเป็นพิเศษก็มีประโยชน์แน่ๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลสดหรือน้ำน้ำที่เป็นน้ำคั้นสดก็เช่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำเอ่อสลัดแบบไหนคะ
เป็นน้ำสลัดอิตาเลียนซอสนี่ครับ หรือเรียกว่าสลัดน้ำใส
อืม
อันนี้เป็น เป็นสูตร homemade คือที่ร้านทำเอง
จะบอกว่าค่อนข้างที่จะถ้าไม่บอกไม่รู้เลยค่ะเนี่ยว่าเป็นน้ำใส
ครับ
คือมันก็เข้มข้น รวมถึงจะมีความเปรี้ยวอมหวาน
ใช่ครับ
มากๆเลย แล้วตรงนี้มีส่วนผสมยังไงบ้างคะ
ก็หลักๆของอิตาเลียนซอสนี่ครับ ก็จะมีพวกหอมกระเทียมพริกไทย
อืม
แล้วก็น้ำส้ม แล้วก็มัสตาร์ดอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ก็คือมา มา เอ่อ ตีส่วนผสมให้เข้ากันก็จะมาได้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้ เหมือนจะง่าย
แต่มันก็จะมีขั้นตอนรายละเอียดนิดนึง
แต่ก็ยาก ใช่ไหมอะ
ครับ
สมแล้วค่ะ ที่มันเป็นน้ำสลัดอย่างนี้นี่เอง ต่อไป โอ้ เป็นสเต็กดีกว่า แต่ว่าอย่างที่ซินบอกคุณผู้ชมค่ะว่าซินไม่สามารถทานเนื้อได้ แต่ซินคิดว่าต้องอร่อยแน่ๆเลย ยังไงเดี๋ยวให้ ให้คุณอิม present ดีกว่าค่ะว่าสเต็กจานนี้มีทีเด็ดยังไงบ้างไงคะ present หน่อยนึง
อ่า สเต็กจานนี้ก็ทีเด็ดก็จะอยู่ที่เนื้อ
ค่ะ
ส่วนผสมที่หมัก
ค่ะ
แล้วก็เนื้อที่ใช้จะเป็นเนื้อริบอาย เป็นเป็นเนื้อสัน
ริบอาย ก็แสดงว่าต้องมีนุ่ม
มันจะนุ่มแล้วก็
นุ่มมาก
คือ ไม่ ไม่ ไม่เปื่อย เอ้ย ไม่ ไม่เหนียวอะครับ
ๆ อืม ก็คือไม่เหนียวเกินไปก็คือนุ่ม พูดง่ายๆก็คือทานง่ายนั่นเอง
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้คือถ้าทาน เอ่อ จะเป็นรสชาติยังไงคะ
รสชาติก็จะออก จะมีความเผ็ดของพริกไทยนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วมันจะกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมก็คือพูดง่ายๆก็คือทานได้เลยอืม
ใช่ครับผม
เยี่ยมไปเลย วันนี้มาเสิร์ฟคู่กับอะไรบ้างเอ่ย
ก็เสิร์ฟคู่กับก็จะมีขนมปังขนมปังปิ้ง
ค่ะ
แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็นสลัด
สลัดผักนั่นเองแล้วตัวนี้เป็นขนมปังกระเทียมหรือเปล่าเอ่ยใช่ไหมคะ
ครับผม อันนี้
หรือว่าเป็นธรรมดา
เป็นเป็นขนมปังธรรมดา
อืม แต่ทางร้านก็มีขนมปังกระเทียมด้วยหรือเปล่าคะ
มีครับมี
มีเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
งั้นเราซิงขอข้ามเลยนะคะคุณผู้ชมดูจากหน้าตาซิงคิดว่าอร่อยใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เพราะซิงคิดว่าสองจานนี้ยังเยี่ยมขนาดนี้ ซิงคิดว่าจานนี้เยี่ยมไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวขอเป็นจานนี้ค่ะ จานเล็กๆน่ารักตรงข้างหน้าเป็นหนอนน้อยเบดูอิน
หนอนน้อยเบดูอินครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าหนอนน้อยอะคะ
คือตั้งชื่อตามรูปรูปทรงมันนะครับ
รูปทรงมันก็คือเล็กๆน่ารัก
เล็กๆน่ารักน่ารัก
อืม ข้างในจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะเนี่ย
จะมีเอ่อไส้นี้จะเป็นไก่สับกับกับกุ้งสับผสมกัน
อืม ก็คือ
แล้วก็คลุกด้วย
มันถึงว่าสิ
คลุกด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยเลยครับ
อืม ก็คือในสูตรของทางร้านที่มาห่อ
ครับผม
คือจะบอกว่าเกี๊ยวตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเหนียวนุ่มมากๆเลย จะไม่แข็งแล้วก็จะไม่เปื่อยจนเกินไป คือห่อมาได้สัดส่วนที่แบบลวกมาที่พอดีเป๊ะๆเลย แล้วยิ่งได้เป็นซอสของทางร้านที่ค่อนข้างที่เหมือนซอสพริกนิดๆที่ไปปรุงแต่งแล้ว แล้วก็มาได้งาหอมเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ครับผม
อร่อย อร่อยมากๆเลย ต่อไปฉันอยากชิมจานเด็ดเคล็ดลับของทางร้านมากๆแล้ว จานนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผมอันนี้เป็น
signature เลยไหมคะเนี่ย
เป็น signature ตอนนี้เลยครับอกเป็ดรมควันซอสส้มอันนี้เสิร์ฟคู่กับ
อืม ค่ะ
อ่าพีชต้องกินพร้อมกับลูกพีชด้วย
ลูกพีชด้วย ตัวนี้เป็นพีชสดหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับผม ครับผม
ว้าว ก็คือต้องทานคู่กันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม คือจะบอกว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆเลย ตัวซอสส้มอร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่หวานเกินไปแล้วก็เข้ากันได้ดีกับตัวอกเป็ดมากๆเลย
ครับ
ตัวเป็ดก็คือผ่าน คือนำไปนะคะลมควัน
อบรมควันนิดหน่อย
อบลมควัน มาได้แบบ
มันจะได้ จะได้กลิ่นหอมละมุนละมุน
ใช่ค่ะ คือเป๊ะๆเลย คือจะไม่แบบ จะไม่แห้งเกินไปแล้วชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
คือแบบโอ้ถ้าทานคำเดียวไม่พอค่ะ ต้องทานคำต่อไปแน่นอนเลย อร่อยมากๆ แล้วยิ่งได้ลูกพีชตบท้ายก็คือมันเข้ากันมากๆเลยทีเดียว ตัวนี้ก็คือเพิ่งเปิดได้ไม่นานเหรอคะ เพิ่งนำมาขายได้นานหรือยังหรือพร้อมๆกัน
ก็ อันนี้ประมาณเดือนเดือนหนึ่งได้ไม่นานมาก
อ๋อ แต่ฮิตไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
โอ้โหทั้งๆที่เพิ่งขายได้แค่เดือนเดียวเอง อร่อยมากๆค่ะคุณผู้ชม ถ้ามานี่ก็คือต้องสั่งให้ได้เลยค่ะกับเมนูจานนี้ รวมถึงจานอื่นๆด้วยนะ
ครับ
แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ซินถามนิดนึงค่ะ
ครับผม
ร้านเปิดปิดเวลาไหน หยุดวันไหนบ้างคะ
ปกติก็เปิดเวลา สิบโมงครึ่งถึง
ค่ะ
สองทุ่มครับ
อืม ก็คือตั้งแต่สายๆจนถึงค่ำๆ
ครับผม
ก็คือพูดง่ายว่าทานได้ทุกมื้อ
ใช่ครับ แล้วก็ปกติ เอ๊ย วันหยุดของร้านจะเป็นวันจันทร์ครับ
วันจันทร์ หยุดวันจันทร์นั่นเอง แล้วอย่างนี้คะ ร้านตั้งอยู่บริเวณไหน เดินทางยังไง
ก็ถ้าจะบอกจุดที่ชัด ๆ ง่าย ๆ ก็ตรงใกล้ ๆ กับ อบต. บางบัวทอง
ค่ะ
คือเข้าจากปากทางไทรน้อยมาสักประมาณ สาม กิโลอะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็น อบต. อยู่ขวามือ
ค่ะ
พอเลย อบต. มานิดหนึ่งจะมีซอยเป็นซอยทางเข้ามัสยิด
อ๋อค่ะ
อยู่อยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็เข้าซอยมาสุดซอยเลย
อ๋อก็คือ ก็คือค่อนข้างที่จะเข้ามาในซอยหน่อยนึงเนาะ
ใช่ครับ
ร้านก็จะพอเข้ามาปุ๊บ มีโรงเรียนเป็นจุดเด่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็แล้วก็จะเห็นร้านเลยค่ะว่าเป็นจุดเด่นเป็น เป็นบ้านดินเลย แล้วจะมีน้องม้าอยู่ข้างหลังด้วย
ครับ
มีที่จอดรถกว้างขวางด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ สนใจจะอยากมาลองลิ้มลอง แต่เดินทางไม่ถูกรวมไปถึงค่ะ อยากจะสั่งอาหารล่วงหน้ากินกลางเบอร์อะไรคะ
ก็ติดต่อได้เบอร์ เบอร์ที่ร้านเลยนะครับ เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
สามศูนย์สาม เก้าสามเก้าศูนย์
อืม
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ผมเองเลยก็
ค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามห้าห้า
ค่ะ ค่ะ หรือเบอร์ที่ซินโชว์ข้างล่างเลยค่ะ รีบเมมกันเลยนะ ถ้ายังไงก็หลงทางหรือว่าอยากสั่งอาหารก็กิ้งกลางเบอร์ข้างล่างเลย ตรงนี้ตรงนี้ อีกนิดนึงค่ะ ซินอยากให้ฝากวลีเด็ดๆค่ะ สำหรับร้านบ้านดินเบดูอินหน่อยค่ะ
ครับ งั้นขอเป็นว่าช้าหน่อยแต่อร่อยนะ
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะ ช้าหน่อยแต่อร่อยนะ แต่ซินคิดว่าวลีเด็ดๆของทางร้านมีเยอะแยะมากมายเลย ซินว่าถ้าจะให้เรียบเรียงก็คงจะยาวมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะพูดถึงบรรยากาศอาหาร
บรรยากาศ
รสชาติ รวมไปถึงอะไรก็ตาม โอ้โห เป็นอะไรที่ถ้าสมมติให้เรียบเรียงก็คงจะยาวมากๆเลย แต่ก็คืออย่างว่าค่ะ
ครับ
ทำกันธุรกิจภายในครอบครัวก็อาจจะมีช้าบ้าง
ใช่ครับ
การบริการก็อาจจะบางทีอาจจะไม่ทั่วถึงนิดนึง ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะคะ
ครับผม
ท้ายนี้ค่ะ ที่อยากให้ฝากเชิญชวนผู้ชมทางบ้านค่ะ แวะมาชิมให้ได้เลยค่ะ กับร้านบ้านดินเบดูอินค่ะ
ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ
คือบางทีว่าง ๆ หรือว่าวันหยุด ช่วงวันหยุดยาว ไม่อยาก ไม่รู้จะไปไหนก็ลองมานั่งทานอาหาร แล้วก็ชมบรรยากาศ
ค่ะ
มีม้าบริ บริการให้ ให้เด็ก ๆ ขี่ด้วย
อืม
ครับ
ก็ยังไงก็คุณผู้ชมก็ลองมาดูค่ะ เผื่อยังไม่รู้ว่าปีใหม่นี้จะไปไหนหรือว่ายังไง หรือว่าวันหยุดอยากจะพักผ่อนภายในบ้านเราแถวๆนี้ก็ลอง ลองคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เผื่อจะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้แบบซินข้างหลังนี่ไง มันอาจจะมืดไปหน่อยเพราะตอนนี้ค่อนข้างค่ำแล้ว และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ซินบอกนะคะ แต่คุณผู้ชมต้องมาลองมาสัมผัสเองค่ะ ว่าสิ่งที่ซินพูดสิ่งที่ซินบอกเป็นความจริงหรือเปล่าค่ะ กับที่นี่ค่ะ ร้านบ้านดินเบดูอินค่ะ และวันนี้ค่ะซินต้องขอขอบคุณคุณอิมมากๆเลยที่ให้ซินมาชิมอาหารอร่อยๆรวมไปถึงบรรยากาศดีเยี่ยมขนาดนี้
ครับผม
และซินคิดว่าอาจจะต้องมา มาทานที่นี่ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่ามีหลายอย่างที่ซินถูกใจซินมากๆเลยบนโต๊ะนี้ เยี่ยมไปเลยค่ะ และเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
La samba des jours avec toi, la samba des jours avec toi, la samba de
ท้ายนี้ซินต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะ ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ เท่แกร่งไม่เหมือนใครต้องแม็กรถจักรยานยนต์ Racing Boy ค่ะ น้ำดื่มสะอาดปลอดภัย น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ค่ะ ให้สินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะโรงรับจำนำค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกา และรีรันเช้าวันถัดไปค่ะ สิบโมงเช้า และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลัง แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านอาหารค่ะ ได้ที่แฟนเพจ Facebook slash ตามไปดู by ดับเบิลยู ซี ที วี ค่ะ และร้านใดหรือสถานที่ใดที่ออกอากาศนะคะซินจะมีเสื้อยืดเก๋ๆให้คุณผู้ชมหนึ่งตัวค่ะ และครั้งหน้าซินจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนไปชิมอะไรอย่าลืมติดตามชมซินด้วยนะคะ และครั้งนี้ซินต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Avec toi, la samba de mon cœur qui bat. La samba, la samba des jours avec toi, la samba des jours avec toi, la samba de mon cœur qui bat, samba de mon cœur qui bat. Même si le temps passe, je n'oublie pas. La samba, la samba des jours avec toi, la samba des jours avec toi, la samba de mon cœur qui bat. La samba, la samba des jours avec toi, la samba des jours avec toi, la samba de mon cœur qui bat, samba de mon cœur qui bat.
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะ Racing Boy อะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้อง Racing Boy น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
La samba des jours avec toi,
ครั้ง หน้าเตรียมตามไปดูกับ เวิลด์ไวด์ว่าเราจะพาคุณผู้ชม
la samba des jours
ไปเที่ยวที่ไหน พลาดไม่ได้นะครับ
avec toi, la samba de mon Qui bat. La samba, la samba des jours avec toi, la samba des jours avec toi, la samba de mon cœur qui bat, samba de mon cœur qui bat.